ครับ วันนี้เราจะมาเปิดตำนาน พระนางพญาพิชัย กรุบึงสามพัน จังหวัดอุตรดิตถ์ เมืองพิชัยเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ต่อเนื่องมายาวนาน ซึ่งปรากฏหลักฐานทางประวัติศาสตร์ โดยได้มีการบันทึกไว้ว่าเมืองพิชัยเป็นหนึ่งในสิบหกหัวเมือง ตั้งแต่ครั้งสถาปนากรุงศรีอยุธยา ก็แสดงว่าเมืองพิชัยจะต้องมีชุมชนในระดับหมู่บ้าน จนขยายเป็นชุมชนเมืองไปทางทิศตะวันออกของที่ตั้งชุมชนเดิม ตั้งแต่ก่อนการสร้างกำแพงเมืองพิชัย ในสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สาม ถึงแม้ว่าหลักฐานที่เป็นโบราณสถานในตัวเมืองพิชัยเดิมจะไม่ปรากฏสันนิษฐานรูปแล้วได้อย่างแน่ชัด แต่ก็ยังมีหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงรูปแบบศิลปะของอยุธยา ที่แผ่อิทธิพลมายังเมืองพิชัย เช่น เจดีย์ย่อมุมไม้สิบสองของวัดมหาธาตุ โดยหากพิจารณาจากรูปแบบศิลปะจะเห็นได้ถึงศิลปะอยุธยาในช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ อีกทั้งยังมีพระพิมพ์ดุลทอง ซึ่งเป็นพระพิมพ์ขนาดต่างๆที่มีแผ่นทองดุลนูนเป็นลวดลายทางพุทธศิลปะ ที่พบในบริเวณวัดมหาธาตุ ก็แสดงถึงศิลปะอู่ทองในยุคต่อมา ถึงแม้ว่าจะรับอิทธิพลจากฝีมือช่างท้องถิ่น แต่ในลักษณะทางประติมา ก็แสดงถึงศิลปะแบบอู่ทองของอยุธยาได้อย่างค่อนข้างชัดเจน ในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี เมืองพิชัยเป็นเมืองที่มีความสำคัญ ในฐานะที่เมืองพิชัยเป็นเมืองหน้าด่านของเมืองพระพิษณุโลกสองแคว ซึ่งในยุคนั้นเป็นราชธานีอีกเมืองหนึ่งในฝ่ายเหนือ โดยมีลักษณะระบุไว้ในพระอัยการตำแหน่งนาหัวเมือง เมืองพิชัยเจ็ดเป็นเมืองชั้นตี มีศักดิ์ศรีและสิทธิ์เทียบเท่ากับเมืองพิจิตร เพชรบูรณ์และนครสวรรค์ มีออกยาพิชัยเป็นเจ้าเมือง มีเมืองขึ้น หรือเมืองบริวารคือเมืองฝาง และเมืองบกโพ หรือตัวอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ในปัจจุบัน ต่อมาในรัชสมัยของสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้า บกโพท่าอิฐ เป็นทำเลการค้าที่รุ่งเรือง จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตั้งหัวเมืองอุตรดิตถ์ขึ้นกับเมืองพิชัย หลังจากนั้นเป็นต้นมาราษฎรได้อพยพจากเมืองพิชัยมาค้าขายที่เมืองอุตรดิตถ์มากขึ้น จึงทรงแต่งตั้งเจ้าพญา สุรศรีวิสิทธิศักดิ์ หรือเชยกัลยาณมิตรมาดำรงตำแหน่งข้าหลวงเทศาภิบาล สำเร็จราชการมณฑลพิษณุโลก ทั้งให้รวมเมืองพิจิตรและเมืองอุตรดิตถ์มาขึ้นกับมณฑลพิษณุโลก เมื่อราษฎรย้ายมาจากเมืองพิชัยมามาก รัชกาลที่ห้าก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ย้ายเมืองพิชัย มาอยู่ที่เมืองบกโพท่าอิฐริมน้ำน่าน และให้เรียกว่าเมืองพิชัย ต่อมาพิชัยเดิมก็ถูกลดฐานะลงเป็นอำเภอและขนานนามเมืองพิชัยใหม่ว่าอุตรดิตถ์จนถึงทุกวันนี้ พระเครื่องที่พบจากกรุในบริเวณเมืองพิชัยนี้ส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่บ้านโคนอำเภอพิชัยในปัจจุบัน เป็นพระเนื้อดินเนื้อค่อนข้างละเอียดแห้งผากและค่อนข้างแกร่ง ส่วนมากแทบไม่มีกรวดในเนื้อพระที่มีและเคยพบก็ค่อนข้างน้อย บางองค์มีคราบลาลักและความชื้นในกุ แต่หากผิวพระถูกสัมผัสจับต้องหรือผ่านการอาราธนาใช้มาแบบโชคโชนแบบถึงเนื้อถึงหนังแล้ว เนื้อหาจะจัดหนึกนุ่มเป็นมันวาว คล้ายคลึงกับพระเนื้อดินของเมืองกำแพงเพชรชากังลาวยังไงอย่างนั้นก็ว่าเลย จนมีหนังสือพระรุ่นเก่าเมื่อหลายสิบปีมาแล้วเคยลงพระบางพิมพ์ของกรุนี้เป็นพระกำแพงมาแล้ว หนึ่งในพระพิมพ์ยอดนิยมที่มีชื่อเสียงมานานนอกเหนือจากพระพิมพ์ชินราช ที่เรียกทั่วไปว่าพระชินราชบึงสามพัน พระพิมพ์พระสาม และพระพิมพ์พุทธลีลาแล้ว เห็นจะเป็นอื่นใดไม่ได้นอกจากพระพิมพ์นางพญา อันเป็นรูปพระพิมพ์ขนาดเล็กแสดงพุทธกิริยาปางมารวิชัย ในกรอบรูปสามเหลี่ยมที่เรียกกันว่าพระนางพิชัยหรือพระนางพญากรุเมืองพิชัยนั่นเอง พระนางพิชัยนี้แบ่งออกเป็นสองพิมพ์ได้แก่พิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็ก มีพุทธลักษณะและเนื้อหาใกล้เคียงกันทุกประการหากแตกต่างเล็กน้อยกันที่ขนาดของกรอบสามเหลี่ยม และขนาดขององค์พระเท่านั้น แต่พระพิมพ์เล็กมีขึ้นจากกรุน้อยกว่าพระพิมพ์ใหญ่มาก พระนางพิชัยหรือพระนางพญากรุเมืองพิชัยจากหลักฐานที่พอสืบค้นได้เชื่อว่าแตกกุจากสถานที่สามแห่งใหญ่ๆด้วยกันอันได้แก่ บริเวณวัดพญาแมนกรุบึงสามพัน และในใต้ฐานสุขีของหลวงพ่อโตพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ภายในอำเภอพิชัยนั่นเอง พระทั้งสามกรุนี้เชื่อว่าสร้างขึ้นในยุคสมัยเดียวกัน คือร่วมสมัยเดียวกันกับพระนางพญาแห่งเมืองพิษณุโลก ในยุคอยุธยา แต่แยกกันบรรจุกรุกันต่างสถานที่ ด้วยพุทธศิลปะและพุทธลักษณะที่ใกล้เคียงคล้ายคลึงกันกับพระนางพญากรุเมืองพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ พระนางพญากรุเมืองพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์เป็นพระเนื้อดินที่มีพุทธศิลป์ร่วมสมัยกับพระนางพญาเมืองพิษณุโลก คือสร้างในสมัยอยุธยา โดยเมืองอุตรดิตถ์จะเป็นหัวเมืองด้านหน้าให้กับเมืองพิษณุโลกอีกชั้นหนึ่ง เป็นพระเครื่องเก่าแก่ที่คนเมืองอุตรดิตถ์ต่างมั่นใจในพุทธคุณ อายุการสร้างประมาณ สี่ถึงห้าร้อย ปีร่วงมาแล้ว พุทธคุณหรือพิธีพุทธาภิเษกสันนิษฐานว่า ผู้สร้างน่าจะนำเข้าพิธีพุทธาภิเษกโดยเกจิอาจารย์เดียวกันกับที่พุทธาภิเษกพระพิมพ์นางพญาของเมืองพิษณุโลก โดยคณาจารย์ที่เข้มขลังในสมัยนั้น แล้วก็ขนย้ายมาบรรจุกรุ ต่างไปของเมืองอุตรดิตถ์เนื่องจากมีพุทธลักษณะและมีประสบการณ์เช่นเดียวกับพระนางพญาเมืองพิษณุโลก ก็เลยเชื่อได้ว่าเด่นดังทางด้านคงกระพันชาตรีมหาอำนาจ ชนชั้นหัวหน้าชนชั้นปกครองมีไว้เพื่อเสริมบารมี และยังดีทางด้านเมตตามหานิยม ใครเห็นก็นิยมชมชอบ ใช้ทางค้าขายก็ดีมีโชคมีลาภเสมอ มีประสบการณ์มาตั้งแต่อดีต หาพระนางพญาพิษณุโลกไม่ได้ ก็ให้ใช้นางพญาพิชัยแทนได้เลย คนอุตรดิตถ์เขาใช้แทนกันมานานแล้ว ครับ และนั่นก็คือวัตถุมงคลที่บรรพบุรุษของเราได้สร้างไว้เพื่อเป็นพุทธบูชา เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา เพื่อจารึกไว้ในแผ่นดินให้ลูกหลานได้ระลึกถึงพวกท่าน แม้เวลาจะผ่านมาหลายร้อยปี แต่คุณค่าทางประวัติศาสตร์ก็คงจะถูกจารึกไว้ตลอดไปไม่เสื่อมคลาย และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ